เขามากกูก็เงินเท่านั้นเลย
อ๋อ เห็นคักๆได้วางหันเห็นเต้นคักๆเอา <laughs> เดี๋ยวคนไหนมาเอา
ไผบ่ เดี๋ยวจะเขาหุ่มเราไม่ใช่
น้ำรถหัวใจ
พี่นะ ถือ
มันอยู่พี่เด้พี่ มองพี่ป้า
สลัดนั่นแหละ
โอ้ แต่ปานยังยังถือเสืออยู่ดิ
สลัดนั่น นั่นก็สลัดดอก
มันถิ่มมาหน่อยลงน้ำดิ จะฝากไปกวนเจียนั่นนะ เอากวนดูหันละย่างไปเหาะหุ่นเร็วไปไปหยมเหาะเร็วให้มันมาพี่
โอ้ โอ้โอ้เลือดไหล
โอ้ ไม่ปลายัง
คนนี้เป็นเลย
โอ้
ปนี้ปนี้นั่น
เอาไหมเอาไหมเอาไหมลูกเร็ว
ยกขึ้นกันนะยกขึ้นกันนะ เอาถุงใส่
คนนี้เนี่ยเลือดไหลรถผมนะ
อันนี้ปลานี่นี่กันนะไอ้เขียน
โอ้ยมันก็ยับเข้ามาหากูเลย
อืม
ใหญ่เลย
ไป
อืมอืม
เอาตัว
ได้สวย มามา
นี่แบบนี้นะ
เอาตัวนี้นี่ละ
<laughs>
แล้วต้มต้มเพียแซ่บ
ยังบาดนี่
พ่อบอกให้ไงวะ
ของแท้เลยบาดนี่
โอ้นี่เออ
โอ้
มาถึงเพียอีกแล้ว
เอา
ของแท้ได้บ่ติ
ปลานี้นี่บ่มักเห็นปานใดเนี่ย
ถุงมา
กลายไปพูดลูก
ถุงใส่ด้วย
โอ้มันใส่ได้กับร้านกูอยู่นี่
โอ้ยนี่แหละครับพี่น้องหาการให้อยู่ให้กิน
โอ้ตัวนี้น้อยปล่อยลูกไป ออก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 
หากินอยู่หนองเฮานี่ละ
เออ
มื้อนี้มื้อนี้
บ่ต้องปล่อยหวานบ่ดอกตัวน้อย
มื้อนี้บ่เล่นน้ำมื้อนี้หากินหมอลงเลยลงอาบน้ำล้างมันก็ได้ลงเลย
โอ้บ่โดน
ในไว้
<laughs>
คอบ่แบบนี้
ฮะ
นี่
คือปลาตะเพียน
ไปเอาไปหัวไป
เวลายับบอกจังแห
ยังอ่ะปลายังอ่ะ
เอาไม่หยัง
เวลากลับจับปลากัน
ยิงยาน
วันถึงหมองคักเลย
เอ้ย
อยู่นี่เนาะปลา
ปลาติง
มัน มันสิเข้าไป
ได้ปลาตี
ไหนวะ
โอ้มีแต่ปลานี่ บ่ได้เห็นมันง่ายๆได้ปลาคอเชื่อผมปะ
แม่น
ซ้ำใดซ้ำหนึงเนี่ย บ่ได้ง่ายๆได้ปลาคอ
มาลาจับ
เสือปลาพ่อ พ่อบ่เคยเห็นปลานี้ไงปลานี้
เอาเลย
นี่มาจับนะ บักไงเลย
ใหญ่เขากับปล่อยตัวน้อย
ทุกอย่างปล่อยได้หมดเลย
อ่ะ
ด้วยสาเนี่ย พวก
ขันเงือบแดงจังเบาขันเงือบแดงปล่อยมัน
ว่าตัวนี้บอกว่า พ่อนี่วะ
ฮะ
บ่เคยเห็นปลานี้เป็นโลปะนี่
<laughs> เอามาแม่หาม
บักลาเอามาเอาใส่มาลูก เออใส่เจ้ากินมาบ่เห็นตัวใหญ่ปะนี่ ตัวนี้ไง หมองนี่เรามองที่เด็ดได้เนี่ย พ่อเบิ่งที่ล่ะ
โอ้ยนั่นน่ะโอ้ ขี้
เขียนไหม เนี่ยรุ่นนี้
บ่บ่แดงมันบ่บ่เงือบแดงมันบ่
ไป มักมันอยู่ตอนนี้
ให้กูตบหนังเลยบ่ ตบหนัง
สอดไปใส่อีก เอ้ย
มันนี่หา
อันนี้ต่ำเขาเลยแหละ
โอ้ยใหญ่ใหญ่